ค้างไว้ฮะอย่าเพิ่งปล่อยฮะ ค่อยๆบรรจงนะฮะ ป๊าบ
Get low when the whistle go.
สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะนาคาดอมนะฮะวันนี้ ไม่ได้ว่าจะมาเล่นเกมโชว์ฮะแต่วันนี้ผมจะมาหวดการ์ดนะฮะบวก8นะฮะให้ดูเป็นบุญตานะฮะว่ามันจะได้หรือเปล่าฮะ บวก8ตัวแรกในชีวิตนะฮะซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ FIFA Online 3เนี่ย เล่นแต่ FIFA 15นะฮะ PC นะฮะ เนื่องจากว่า FIFA 16นะฮะกำลังจะเข้าในเดือนหน้าเนี่ยผมก็เลยมา บวกนะฮะ การ์ด FIFA Online 3เล่นๆนะขำๆนะ มา ไม่รอช้า การบวกนะฮะความสำเร็จนะฮะปานกลางนะฮะเราจะมาดูว่ามันได้หรือเปล่านะฮะบวก7ราคา6.9 ล้านนะฮะบวก4ราคา 285,000 บาท มาดูนะฮะมันจะติดหรือเปล่านะถ้าสำเร็จ17 ล้านนะฮะนอนๆต้องบอกว่าพลังโหดมากครับบวก8ไอ้เหี้ยสั่น โอเคไม่ทันไรฮะกดอัปเกรดนะฮะเราจะให้ชนกันทั้งหมด5ครั้งนะฮะแล้วกดค้างไว้นะฮะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่5แล้ว กดค้างไว้ฮะ ค้างไว้ฮะอย่าเพิ่งปล่อยฮะ ค่อยๆบรรจงนะฮะ ป๊าบ ปึ๊บ ติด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  โอ้โอ้ เหมือนมีคนเอามีดมาแทง ไอ้เหี้ย คุย เนี่ย พี่แว่นทำไงวะ กดไหมแล้วกันเอาไอ้เหี้ยติดแล้วโอ้ยโอ้ยติดติดเปโตเปโตเปโต